สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น EP ที่ 2 แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคือเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของช่วงเย็นวันนี้ ด้วยควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนเลย ซึ่งทีมของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ทุบเอาชนะทางนอริชซิตี้มาได้อย่างงดงาม 3-1 ในเกมดังกล่าวนั้นลิเวอร์พูลถูกลูบคมไปก่อน เมื่อทางนอริชมาพังประตูขึ้นนำตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งเวลาหลัง แต่จากการแก้เกมของทางเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ทำให้พวกเขาพลิกสถานการณ์กลับมายิงคืนรวดเดียวถึง 3 ประตู นายใหญ่ชาวเยอรมันได้ปรับหมากเอาซาดิโอมาเน่กลับไปยืนทางปีกซ้ายตามตำแหน่งถนัดของเขา ก่อนจะดันหลุยส์ ดิอาซขึ้นมายืนเป็นศูนย์หน้าคู่กับตัวสำรองอย่างดีวอกโอลีกีในระบบการเล่นแบบ 4-4-2 ล่าสุดคล็อปป์ก็ออกมายอมรับเลยว่ามันจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแผนการเล่นกลางคัน เพราะทางนอริชเองทำการบ้านมาดีเหลือเกินในการวิเคราะห์ทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของพวกเขาเอง เราถูกพวกเขาทำประตูออกนำไปก่อนในช่วงต้นครึ่งเวลาหลัง และเราก็คิดว่ามันมีความจำเป็นที่เราจะต้องเปลี่ยนแผนการเล่นโดยเร็ว เพื่อนำทีมกลับมาให้ได้ คล็อปป์กล่าว เราต้องการให้ทีมตั้งเกมอย่างใจเย็นกันมากขึ้น ด้วยการส่งทางเตียโก อคันทาราลงสนามมา และเปลี่ยนแผนการเล่นจาก 4-3-3 มาใช้ระบบการเล่นแบบ 4-4-2 แทนในช่วง 1 ชั่วโมงของเกม นั่นเป็นเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องจัดการกับสถานการณ์ให้ได้ ประตูแรกที่เราได้มาในเกมนี้อาจจะไม่ใช่โอกาสที่ดีที่สุดของเราในเกมนี้ แต่ซาดิโอมาเน่ก็ยิงมันเข้าไปได้ด้วยการจบสกอร์ที่น่าเหลือเชื่อ ส่วนประตูอื่นๆของเราในเกมนัดนี้ก็สวยงามเหมือนกัน มันเป็นเกมที่ยาก มันคือการแข่งขันพรีเมียร์ลีก และคุณจะเห็นได้เลยว่าทีมอื่นๆก็มีคุณภาพเหมือนกัน แต่สิ่งที่เราทำให้มันมีความพิเศษก็คือการที่เราสามารถคว้าชัยชนะมาครองได้ ไหนๆก็ฟังบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปป์กันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูประเด็นเกี่ยวกับทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรากันบ้าง เมื่อเขาเป็นคนพังประตูให้ทีมแซงขึ้นนำได้สำเร็จเมื่อคืนที่ผ่านมา และประตูดังกล่าวนั้นก็ยังทำให้เจ้าตัวยิงให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วครบ 150 ลูก ซึ่งเป็นคนที่ 10 ในประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ทำเช่นนั้นได้ นั่นทำให้คล็อปป์ได้ออกมากล่าวชื่นชมเขาเป็นการพิเศษ และแนะให้ทางหลุยส์ ดิอาซที่เพิ่งปลดล็อกประตูแรกของเขาในสีเสื้อของลิเวอร์พูลได้สำเร็จในเกมเมื่อคืนนี้ให้เดินตามรอยเท้าของทางซาลาห์ ด้วยความสัตย์จริงเลยนะ ประตูของเขาเมื่อวานนี้มันสุดยอดมาก ผมเองยังจำได้ถึงประตูที่เขายิงใส่ทางเชลซี ที่เหมือนกับเป็นลูกยิงสายฟ้าแลบที่พุ่งเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างงดงามที่สุด คล็อปป์กล่าว นอกจากนี้มันยังมีบางลูกที่เขาได้โชว์ให้เห็น skill การเลี้ยงบอลให้เราได้เห็นกัน อย่างลูกยิงใส่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และทางวัตฟอร์ด อีกหนึ่งประตูที่ผมชอบมากก็คือลูกยิงที่เขายิงใส่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งก็มาจากการวางบอลยาวของอลิสซอน เบ็คเกอร์เหมือนกัน แน่นอนว่าผมคงจำทั้ง 150 ประตูที่เขายิงให้กับเราไม่ได้ แต่มันมีหลายลูกมากๆเลยนะ ที่ผมจดจำได้ และมันก็มีบางประตูอย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างไปแล้ว ซึ่งเป็นลูกยิงที่สุดยอดมากด้วย ประตูแรกที่เขายิงให้กับเรานั้น ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการยิงประตูใส่ทางวัตฟอร์ด มันเป็นลูกยิงง่ายๆ แต่เป็นลูกที่เขาทำให้กับเราได้ ดังนั้นแล้วผมเองก็อยากให้ทางหลุยส์ ดิอาซเอาอย่างทางซาร่านะ หากเขาใช้ประตูแรกในเกมเมื่อคืนนี้เป็นจุดเริ่มต้นในเส้นทางของเขาแบบนั้น มันก็คงจะสุดยอดไปเลย หากย้อนกลับไปตอนนั้น หลังจากที่ซาร่ายิงประตูใส่ทางวัตฟอร์ด มันก็คงจะไม่มีใครที่คิดว่าเขาจะยิงตามมาอีกถึง 149 ลูก มันแสนพิเศษจริงๆ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของอดีตปะการังชื่อดังของทีมเราอย่างทางเจมี่ คาร์ราเกอร์ ถึงสถานการณ์การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกันบ้าง ชัยชนะเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้ลิเวอร์พูลของเราบีบช่องว่างจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พลาดท่าพ่ายคาบ้านให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ 3-2 ลงมาเหลือเพียงแค่ 6 คะแนนเท่านั้น แถมยังเหลือเกมในมือมากกว่าอีก 1 นัด นั่นหมายความว่าหากเราสามารถเอาชนะเกมนัดตกค้างกับทางลีดส์ยูไนเต็ดได้ลิเวอร์พูลก็จะเหลือตามหลังจ่าฝูงอย่างซิตี้เพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้น และนั่นก็ทำให้คาราเกอร์เชื่อว่าการลุ้นแชมป์ได้กลับมาเปิดกว้างอีกครั้ง แม้ว่าทางเรือใบสีฟ้าจะยังคงเป็นทีมที่กลุ่มความได้เปรียบก็ตาม ผมยังคงเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กุมความได้เปรียบอยู่นะ เพราะต้องไม่ลืมว่าลิเวอร์พูลของเรายังมีโปรแกรมที่จะต้องบุกมาเยือนพวกเขาที่เอติฮัดสเตเดียมอีก คาราเกอร์กล่าว ขณะเดียวกันผมก็คิดว่าโปรแกรมที่เหลืออยู่ของทางลิเวอร์พูลนั้นดูจะยากกว่าด้วย แต่แน่นอนเลยว่าในอีก 4 หรือ 5 วันข้างหน้า เกมนัดตกค้างกับทางลีดส์ยูไนเต็ดจะทวีความสำคัญมากยิ่งขึ้น ในตอนนี้มันสำคัญมากกว่าเกมนัดชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพที่จะพบกับทางเชลซีเสียอีก ขณะเดียวกันหากมองมาทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้มันก็เป็นครั้งแรกในรอบที่นานมากๆที่พวกเขาประสบกับความปราชัย เราไม่ค่อยได้เห็นทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาพลาดท่าเช่นนี้ ดังนั้นผมยังคงต้องบอกว่าพวกเขายังคงเป็นทีมเต็งเหนือกว่าทีมของเรา เพราะแม้แต่ทีมที่มีคุณภาพอย่างลิเวอร์พูลเมื่อต้องมาเยือนที่นี่ก็ใช่ว่าจะสามารถเอาชนะได้ง่ายๆ อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ มันไม่ได้ส่งผลดีแค่กับแฟนบอลลิเวอร์พูลเท่านั้น แต่ยังดีสำหรับแฟนบอลโดยทั่วไปด้วย เพราะเราได้เห็นการแข่งขันการลุ้นแชมป์กลับมาเข้มข้นอีกครั้ง หากเราย้อนกลับไปดูสถานการณ์เมื่อ 4 หรือ 6 สัปดาห์ก่อน มันไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะ ไม่มีใครคาดคิดว่าเราจะกลับมาอยู่ในจุดนี้ได้ ดังนั้นหนทางการลุ้นแชมป์ยังคงต้องดูกันอีกยาว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูผลงานของอีกหนึ่งผู้เล่นคนสำคัญ และเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในชัยชนะของเราเหนือนอริชซิตี้กันบ้าง ในขณะที่ผู้เล่นในแนวรุกไม่ว่าจะเป็นซาดิโอมาเน่ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ และหลุยส์ ดิอาซ ต่างก็ได้รับเครดิตไปตามๆกัน แต่มันก็มีอีกคนหนึ่งที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับเราในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา เขาคนนั้นก็คืออลิสซอน เบ็คเกอร์ นายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเรานั่นเอง ซึ่งนอกจากการป้องกันประตูตามหน้าที่ของเขาแล้ว เขาก็ยังเป็นคนวางบอลยาวจนได้แอสซิสต์สำหรับประตูแซงขึ้นนำของทางซาลาห์ด้วย นั่นทำให้ล่าสุดโจโกเมสได้ออกมากล่าวชื่นชมเพื่อนร่วมทีมรายนี้เป็นการพิเศษเลยว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ครบเครื่องทั้งเกมรับและการเปิดเกมรุกให้กับทีม ซึ่งทำให้เขามีความแตกต่างไม่เหมือนใคร มันมีตำนานของสโมสรมากมายหลายคนเลยนะในอดีตที่ผ่านมา แต่ผมขอเลือกคนที่อยู่ภายในทีมชุดปัจจุบันของเรา เพราะผมมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับพวกเขา โกเมสกล่าว ในมุมมองของผมแล้ว อลิสซอน เบ็คเกอร์ทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อมากเลยนะ ไม่ใช่แค่ในฐานะความเป็นปุถุชนของเขา แต่เขายังเล่นเป็นผู้รักษาประตูที่ทำหน้าที่ได้อย่างครบถ้วนทุกอย่างด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันประตู ตลอดจนการเปิดเกมเร็ว และก็มีแอสซิสต์ให้เห็นหลายครั้ง ดังนั้นผมคิดว่าคุณไม่อาจจะโต้แย้งผลงานของเขาได้เลย เขาเป็นผู้รักษาประตูที่สุดยอดมาก เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูความคิดเห็นของกุนซือฝั่งตรงกันข้าม อย่างทางดีน สมิธนายใหญ่ของนอริชกันบ้าง ย้อนกลับไปตอนก่อนเกมการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมานั้น สมิธก็ได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่า ทีมของเขามีคุณภาพมากพอที่จะบุกไปสร้างปัญหาให้กับลิเวอร์พูลถึงถิ่นแอนฟิลด์ได้ อย่างไรก็ตามท้ายที่สุด พวกเขาก็พังประตูขึ้นนำได้ก่อน แต่สุดท้ายต้องกลับบ้านมือเปล่า มาเจอทีเด็ดของลูกทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์ที่กดคืน 3 ประตูรวด ล่าสุดสมิธก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมถึงความเสียดายของเขาในผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ หลังมองว่าทีมของเขาเล่นกันได้ดีแล้ว แต่สิ่งที่ชี้ขาดผลการแข่งขันก็คือความเฉียบคมของแนวรุก ผมผิดหวังกับเมื่อเกมที่แล้ว ที่ซึ่งเราเสียประตูไปเยอะให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ นั่นทำให้เราจำเป็นจะต้องก้าวขึ้นมาและเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น ซึ่งผมก็คิดว่าเราทำได้สำเร็จในเกมกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ สมิธกล่าว ผมคิดว่าเราเล่นกันได้อย่างอันตรายมากๆ แถมยังทำประตูได้ในช่วงต้นเกม ซึ่งยิงเข้าไปแล้ว แต่ดันไม่ได้ประตูเสียอีก เราเริ่มต้นครึ่งเวลาหลังกันได้ดีจริงๆ และสมควรที่จะเป็นฝ่ายขึ้นนำพวกเขา ท้ายที่สุดเราเจอกับหนึ่งในทีมระดับท็อปของโลก และสามประสานแดนหน้าของพวกเขาคือคนที่พรากเกมนี้ไปจากพวกเรา ผมบอกกับนักเตะของผมไปว่าเราต้องยังคงมีความเชื่อมั่นต่อไป เราสร้างความปั่นป่วนให้กับลิเวอร์พูลได้ และไม่ใช่ว่าเราไม่ให้ความเคารพกับทีมอื่นๆนะ แต่ทีมที่เราเคยเจอมา พวกเขาไม่ใช่แมนซิตี้หรือลิเวอร์พูล หากเราเล่นกันได้แบบนี้เราก็ไม่ต้องห่วงอะไร แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ